ราคาเพียง 117,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกถึกและอึดทนหรูหราหมาไม่เห่า สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับรถบ้านเขลางค์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามารู้จักกับคันนี้ดีกว่านะคะ Toyota Altis 1.8 E ปี 2004 ค่ะ ไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปเลย มาค่ะ เราไปถึงภายในคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ภายในตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ส่วนตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ส่วนแอร์แบ็กมี 1 คู่นะคะ คุณลูกค้าคันนี้จะบอกเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเลย เราไปห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ไปเลย มาจ้ามาจ้ามาถึงห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะน็อตเดิมๆไม่เคยขยับโครงสร้างเดิมเปี้ยเลยเครื่อง 1.8 น้ำมันเบนซินค่ะ มาค่ะ เรามาถึงราคาผ่อนคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ แถมไม่พอนะคะ ทางร้านมีโปรช่วยผ่อน 2,000 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ หากใครที่สนใจรีบติดต่อช่องทางตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย